Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันอังคารที่ 14 พฤศจิกายน 2023 ซีรีส์ แสวงหาพระคริสต์ ชีวิตพบปัญญา วันที่ 2 วางใจในพระคริสต์ ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 3 ข้อที่ 5-6 ฉบับแปลชีวิตใหม่ได้กล่าวไว้ว่า จงวางใจในพระยาเวห์ด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตัวเอง จงแสวงหาน้ำพระทัยพระองค์ในทุกสิ่งที่เจ้าทำ และพระองค์จะสำแดงวิถีทางให้แก่เจ้า ในพจนานุกรมศัพท์สัมพันธ์ของสตรองระบุว่า คำฮิบรูของคำว่า วางใจ คือ บาทัช ซึ่งหมายถึง มีความเชื่อมั่น การมีความเชื่อมั่นในพระคริสต์ วางใจในพระองค์ วางใจในทางของพระองค์ ในการทำสิ่งต่างๆ แสวงหาน้ำพระทัยพระองค์ในทุกสิ่งที่เราทำ แสวงหาน้ำพระทัยพระองค์ แล้วพระองค์จะสำแดงวิถีทางให้แก่เรา พระวจนะของพระเจ้า คือ น้ำพระทัยของพระองค์ พระวจนะของพระองค์เป็นที่ปรึกษา ให้พระวจนะของพระองค์ส่องนำทางของเรา ในพระธรรมสดุดีบทที่ 119 ข้อที่ 105 ฉบับแปลชีวิตใหม่ ประกาศว่า พระวจนะของพระองค์คือตะเกียงแก่เท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างสำหรับทางของข้าพระองค์ ให้พระวจนะของพระองค์ส่องสว่างนำเส้นทางของเรา จงแสวงหาทางของพระองค์ แสวงหาคำปรึกษา จากพระองค์ แสวงหาสติปัญญาของพระองค์ พยายามติดตามและเชื่อฟังในหลักการ และบัญญัติของพระคริสต์ ให้พระวจนะของพระคริสต์เป็นสิ่งกำหนดกรอบ การดำเนินชีวิตของเรา ให้พระวจนะของพระองค์กำหนดขอบเขตของหัวใจของเรา และให้พระวจนะของพระองค์กำหนดกรอบอาชีพการงานของเรา และให้พระวจนะของพระองค์เป็นรากฐานในครอบครัวของเรา พระวจนะของพระองค์มีอานุภาพมากกว่าอาวุธใดๆของศัตรู ในฮีบรูบทที่ 4 ข้อ 12 ฉบับแปลขยายความประกาศว่า เพราะว่าพระวจนะที่พระเจ้าตรัสนั้น มีชีวิต และเปี่ยมด้วยพลัง ใช้งานได้เกิดผลเปี่ยมด้วยพลังและมีประสิทธิภาพ คมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆแทงทะลุเส้นแบ่งลมปราณแห่งชีวิตและวิญญาณ ตลอดจนข้อกระดูกและไขกระดูก ส่วนลึกสุดแห่งธรรมชาติของเรา เผยให้เห็นและกลั่นกรองและวิเคราะห์และตัดสินความคิด และจุดประสงค์ในใจ จงให้พระวจนะของพระองค์กลั่นกรองเปลี่ยนแปลง และพลิกโฉมหัวใจของเรา วางใจในพระคริสต์วางใจในพระวจนะของพระองค์ ในพระธรรมสดุดีบทที่ 20 ข้อ 7-8 บ้างก็โอ้อวดเรื่องรถรบ บ้างก็เรื่องม้าศึก แต่พวกเราอวดเรื่องพระนามพระยาเวห์พระเจ้าของพวกเรา พวกเขาจะล้มพับลงไป แต่พวกเราจะลุกขึ้นยืนตรงอยู่ได้ สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ การวางใจพระเจ้าในทุกด้านของชีวิต เป็นเรื่องยากหรือง่ายสำหรับเรา มีเรื่องใดบ้างที่เราอยากขอบคุณพระเจ้าสำหรับการจัดเตรียมของพระองค์ในวันนี้ ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก เราสรรเสริญและขอบคุณพระองค์ ผู้ทรงรัก และจัดเตรียมเพื่อเราเสมอ เราขอบคุณสำหรับการทรงนำ คำแนะนำ คำปลอบโยน และพระคุณที่มีให้แก่เรา ในทุกเช้าวันใหม่ของเรา ขอทรงช่วยเราให้ได้วางใจในพระองค์ พึ่งพาพระองค์ ติดสนิทในพระคำของพระองค์ มากขึ้นในทุกๆวัน เราขอบคุณและสรรเสริญพระองค์ ผู้ทรงสมควรแก่คำสรรเสริญ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน